ทุกคนครับ เคยกินเนื้อแพะกันหรือเปล่าครับ
นี่ครับเพื่อความแน่ใจครับผม
โอ้เอนจอยไม่เคยกินเนื้อแพะมาก่อนเลยเราเคยแกะกินแกะ
เออ เล็กพระครับ
อ้าวบ้านอยู่นี่เหรอคะ
หมายถึงว่ากินได้ บวยแดงกับบวยบวยขาวบวยส้มใช่ไหมอันนี้บวยขาวไม่ใช่นมที่นี่
บ๊วยขาว
มันเรากินเนื้อกินไก่กินอะไรแล้วมันจะมันยังแก้เลี่ยนเนี่ย ลองดื่ม
นี่สีมาจากเนื้อบ๊วยเลยใช่ไหมครับพี่
ไม่ใช่คือ
ไม่ใช่
มันอยู่ที่นมเอ่อสีจากบวยนั่นแหละบวยขาวนะ
บวยบวยไม่ใช่บวย
บ๊วยไง
ไม่ใช่
เคยเห็นไหมครับ
นี่ บ๊วย
เคยเห็นไหม
โอ้
อ๋อ
ปกติมันจะเป็นสีส้มก็มีใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ ของมาเลยครับผม
อ๋อ
ฝั่งไทยเราก็มีแต่ว่าพอเราโดนน้ำของไทยเรามันใสไงมันมันมันจะจะไม่เป็นแบบเหมือนนมแบบนี้อ่าของมาเลยมันจะออกนมแบบนี้
อ่า
อ๋อเราก็เลยกินกับแพะ
น้ำบ๊วยน้ำบ๊วย
อ่ามาแก้เลี่ยนไง
แก้เลี่ยน
แค่เรียก
แพะไก่เนื้ออะไรแล้วแล้วแต่
อืมแบบนี้แก้วเท่าไหร่คะ
สิบบาทเอง
สิบบาท
อืม น้ำบ๊วยโอ้รสชาติเหมือนบ๊วยเค็มอ่ะนะ
ใช่เราเจอที่ร้านขาย
อืม
สเต็กแพะ
อืมอืมอืม
แสดงว่าดื่มได้ครับ
understand
ก็เลยเหมาะกับอันนี้เลยอ่ะ
อร่อยอร่อยใช่ได้
แสดงว่าดื่มได้ไหม
กินได้
ได้สดชื่นมาก
เหมาะกับกินอันเนี้ย
เราแพะไปชิมได้ยัง
กับแพะอะ
ยังไม่ได้เรายังไม่ได้กินครับพี่
ลองไปชิม ชิม ลองไปชิมเนื้อแพะแล้วก็ลอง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 ดื่มน้ำ
หนึ่งคำ
โอ้
อืม
ฮะพี่ลอง
เราลองชิมก่อนนะ
ชิมแพะแล้วก็ดื่มน้ำ
อ๋อนี่นี่เขาพี่ก็มีให้ชิม
นี่เหรอ
อืม
เอ็นจอยใช้มือเลย นี่เหรอ
อ่าลองลองชิม
โอ้เอนจอยไม่เคยกินเนื้อแพะมาก่อนเลยเราเคยแกะกินแกะ
เออ
อืม โอ้ตอนแรกคิดว่าจะกินไม่ได้
มันไม่มีกลิ่นสาบ
<laughs> ใช่ไหม
อืมใช่แต่ว่าชอบกินนมแพะ
อืม
แต่ว่าเนื้อไม่เคยกินเอออร่อยอยู่นะเนี่ย
แล้วก็พี่ครับชิ้นที่สองเราก็จิ้ม เมื่อกี้ไม่จิ้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลองจิ้มน้ำจิ้ม
ลองจิ้มน้ำจิ้มด้วย
อืม เนื้อแพะกับเกรวี่อ่ะ อืม
เข้าเลยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเอนจอยว่าเนื้อแพะมันแบบมีรสอยู่แล้วนะ
เออ
ว่าถ้าเกิดไม่มีน้ำจิ้มแล้วก็กินได้แล้วนะ
กินได้ค่ะ
แล้วก็ลองดื่มเมื่อกี้เนื้อมันติดในปากใช่ไหมลองดื่ม
อ๋อ อย่าบอกนะว่ากลิ่นจะหายไป
ตัดเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
มันจะได้เปรี้ยวๆไอ้เนื้อเมื่อกี้มันอยู่ในปากก็มันหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะติดที่น้ำต่อเพราะเราต้องดื่มน้ำอีกทีนึงต้องดื่มแล้วก็น้ำเนื้อก็หายไป
อื
อ๋อ
มโอ้พี่เขามีวิ
นะบางคนไอ้ที่ที่กลัวกลัวมันกินสาบหรือเปล่าเอ๊ะไม่กล้ากินกลัวกินสาบพอเรากินชิมแล้วเอ้า
อ๋อ
ไม่ใช่อย่างที่เราคิดนี่หว่า
ใช่ใช่
นะ
อ่า
ใช่กินได้
อ่านั่นแหละ นั่นแหละที่เราขายแล้ว
อร่อยอยู่
อ๋อ
ชิมไปก่อนไม่ซื้อไม่เป็นไรโอกาสหน้าถ้าเกิดได้ได้เห็นเรามาอีกครั้งหนึ่งก็เอ้ย
โอ้อร่อยเลยแหละ
วันนั้นเราชิมอย่างเดียว
แล้วปกติร้านอยู่ไหนคะ
มาเลยครับผม
มาเลยฮะ
นั่นแหละที่เราป้ายนั้นไทยมาเลยครับผม
อ๋อ
อ่านี่ที่ป้ายข้างบน
โอ้ ขายที่มาเลเหรอพี่
ครับผมแต่ว่าบ้านเกิดอยู่ที่โกลบ
โอ
อ๋อแล้วแล้ว
้
ทางพาณิชย์
แล้วถ้าจะกินต้องต้องไปกินที่ไหนคะเนี่ย
นราธิวาส ก็ส่วนมากเรารับออกงานอีเวนต์มากกว่า
ก็ อ๋อออกงานอย่างเดียว
อ๋อเขาเชิญมาออกงานใช่ไหมอืม
อีเวนต์อีเวนต์ คือรับงานจัดปาร์ตี้กับอะไรนะวันเกิด งานแต่ง
อ
งานบุญแล้วก็จัดงานเลี้ยงสังสรรค์ครอบครัวอะไรแบบนี้เขาจะเหมาเป็นชุด
ืม โอ้แต่ธุรกิจทำที่นู่นอยู่ที่นู่นเป็นหลักใช่ไหม
เหมาเป็นชุด แต่ว่าธุรกิจแต่ว่าช่วงนี้ไปไม่ได้
ไปไม่ได้
เราก็เลย
เออ
อยู่นี่
เราลองลองโปรโมทฝั่งไทยเราดีกว่า
อ๋อ
นะให้เมืองไทยเราก็จะได้
ได้เอ่อได้ลองกินแบบนี้บ้าง
รู้ไง การที่เราทำที่มาเลแบบไหนใช่ไหมบางทีบางบางที
เออ
อะไรนะจังหวัดเราไม่ไม่มีใครทำแบบนี้เราก็เลยทำ
อ่า
แกก็จะได้รู้ไงว่าอ๋อ แบบนี้มีด้วยเหรอไทยเราอ่านั่นน่ะ
อ๋อโอเค
โอ
แต่ว่าการต้อนรับดี้มากพี่
อร่อยค่ะอร่อยค่ะตอนแรก
อ่าฮะ
กินได้นะ
คิดว่าจะกินไม่ได้เออตอนแรก
อ่ากินไม่เป็นนะ
กินไม่เป็น
คิดว่าจะกินไม่ได้
เออโอเค
ไม่ไม่ใช่ใช่ปกติบางคนที่ก็เดินเดินไปนะอ๋อเอ๊ะ
แต่ว่าอร่อย แท้ไม่คุ้นเนาะไม่คุ้น
ไม่กล้ากินเนี่ย
เออ
จริงหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าเอ้ยหมูหรือเปล่าพอเวลาอ่านอ๋อไม่ใช่แพะเอ้ยแพะมีด้วยเหรอแบบนี้เรามาชิมไม่กล้ากินก็มี พอกินแล้วนะเอ้า
อ๋อ
ไม่ใช่อย่างที่เราคิดนี่หว่า
เออ
นั่นแหละบางทีก็เอาชุดหนึ่งบางทีก็
ไม่มีกลิ่นแท้ในปากแล้วอะ
เออ
<coughs> แต่ว่าแพะนี่นะพี่นะถ้าเกิดซื้อมาแล้วไม่อยากกินวันนี้ ไม่อยากกินพรุ่งนี้เก็บไว้สามสามสี่วันโอเคเก็บได้เก็บไว้ตู้เย็น พอเราจะกินแล้วอุ่น ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเสียแล้วถ้าเกิดเสียตัวมาหาผมก็ได้เออแว่แพะที่ที่บอกว่าสี่วันห้าวันเก็บไว้นะเสียแล้ว
อืม
ผมยอม ส่งตังคืนกลับมา
โอเค
อ่า
ผมรับรอง
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับผมครับผม
ขอบคุณครับ
ว้าว โอ้
ไป
เป็นอย่างนี้นี่เองกินแพะแล้วก็กินอันนี้ด้วย
<laughs>
ไปครับ ไปเดินกิน streetfood กันต่อฮะ
ปาท่องโก๋แบบเสียบไม้
ครับ เป็นข้างในเป็นไส้กรอกไก่หนังกรอบ
นี่พี่ก็ให้ลองเนี่ย ข้างในมีไส้ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับไส้กรอกไก่หนังกรอบ
ไส้กรอกไก่หนังกรอบเฮ้ยไอเดียดี
ไส้กรอกไก่
ครับ
กบฟ้าปาท่องโก๋
ใช่ครับ
แบบเกี๊ยวไส้กรอกด้วยนี่ ปาท่องโก๋ไส้กรอก
ถ้าข้างในเป็นไส้กรอกอ่ะ
ข้างในเป็นไส้กรอกด้วย สิบห้าบาท
อ่ะ
เกี๊ยว อันนี้แบบธรรมดาไม่มีไส้กรอก ภาพข้างหลังนี่เหมือนที่เกาหลีเลยอ่ะ
โอ้เมียงดงเหรอ
เมียงดงเลย มาขอชิมสักหนึ่งคำก่อน ว่าไส้กรอก
ยังไปไม่ถึงไหนเลยอยากกินไปหมดเลย
<laughs> อืมอ๋อมีไส้กรอกอยู่ข้างใน เป็นปาท่องโก๋มีไส้ เออไอเดียดีนะเข้าท่า โหร้อนๆอุ่นๆเลย
รับชมสักครู่เดียวสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ใส่ถุงไหมคะ ใส่ไข่ด้วยไหม ขอบคุณค่ะ
เหมือนพิซซ่าเลยอ่ะอันเนี้ย
อันนี้เป็นเป็นแป้งแบบขนมถังแตกไหมคะไม่ใช่แป้งเหมือนแป้งแป้งเหมือนอันนั้นเหรอคะ
มันเป็นชาโคครับตามชาโค
สุรพลสำริดการแถลงข่าววันนี้ขอเรียนเชิญนำมาเพื่อที่จะ
มะม่วงเบา
ใส่อาหารค่ะลำดับแรกนะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ใส่พริกเกลือด้วยเหรอ
ในพิธีนะคะท่านเลขานุการ
เปรี้ยวโห
กล่าวเปิดการแถลงข่าว
เปรี้ยวใช้ได้เลยอ่ะอร่อยเย็นชื่นใจแบบมะม่วงเลยอ่ะความรู้สึกแบบ เปรี้ยวได้ใจมากแนะนำแนะนำมาหาดใหญ่ยังไงก็ต้องที่ผมมาหาดใหญ่บ่อยๆผมกินไอ้นี่นะน้ำมะม่วงเบาปั่นอ่ะอร่อยมากแล้วนี่ก็มีไอศครีมมะม่วงเบาด้วยสุดยอด
วันนี้นะครับอยู่คู่เมืองหาดใหญ่ของเราตลอดไปนะครับ โอกาสต่อไปนะครับก็
ครับเรียนท่านท่านนายกสมาคม คุณ ภานุไรจิตสุโรครับประธานจัดงานนะครับแล้วก็พี่ๆได้มอบหมายให้ผมนะครับมาร่วมกันข่าว การจัดงานปีใหม่นี้นะครับเนื่องจากท่านติดภารกิจสำคัญนะครับ นะครับ ในส่วนของฝ่ายที่ไม่ได้จัดงานนะครับ
หรือฟันก็ไม่
รู้ว่า
กล้วยหิน เขาบอกว่าแม่ค้าบอกว่าเมื่อก่อนนกมันกินเดี๋ยวนี้นกมันไม่กินแล้ว
คนก็เลยกินแทน ฟันปลอมหลุดปากเลยระวังนั่นนั่นนั่น
นกยังไม่กินเลย
เออ
ร่วมกับทางฝ่ายปกครองอำเภอนะครับเป็นใจนะครับปีนี้
ชิมได้ครับชิมได้ ชิมได้ค่ะชิมได้ค่ะ
โดยส่วนตัวผมเอง ผมก็เป็นคนที่
สามห้าสามหกร้อยครับกันได้เลยจ้า
สังหยุดน้ำตาลตะโนด
สามห่อร้อยค่ะ